หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คำถามข้อที่สองทำไม เขาถึงจากไปด้วยวัยเพียงสี่หนึ่ง สี่สิบเอ็ดปี เจ็ดวัน มีวิบากกรรมอะไรมาตัดรอนครับ คำตอบ สำหรับวิบากกรรมที่ทำให้พี่ชายฝาแฝดของลูกต้องอายุสั้น และเสียชีวิตในวัยเพียงสี่สิบหนึ่งปีเจ็ดวันในภพชาติปัจจุบันนี้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมปาณาติบาตที่โหดโฉดเหี้ยม ที่พี่ชายของลูกก็ได้เคยทำเอาไว้ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย ได้ติดตามพี่ชายของลูกมาส่งผล เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา พี่ชายของลูกได้เกิดเป็นกุลบุตร สุดหล่อคมเข้มสุดๆอืมนี่เนาะ คมเข้มสุดๆอยู่ในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในแคว้น ของพระราชาองค์ที่ออกบวช โดย ตัวลูกและพี่ชายของลูก ก็ได้เกิดเป็นพี่ชายน้องชายคล้ายๆกับในภพชาติปัจจุบันนี้ คือ ตัวลูกเกิดเป็นน้องชาย ส่วนพี่ชายลูกก็เกิดเป็นพี่ชาย เพียงแต่ในพุทธนอนที่ผ่านมาไม่ได้เป็นฝาแฝดกันเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามตัวลูกกับพี่ชายลูกในภพชาตินั้น ต่างก็สนิทสนมคุ้นเคยกันมากตั้งแต่ตอนเด็กๆเรื่อยมาเลย เมื่อพี่ชายลูกในภพชาตินั้นเติบใหญ่ พี่ชายลูกจึงตัดสินใจ สมัครเข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารในทันที เมื่อพี่ชายลูกในภพชาตินั้นเรียนวิชาการทางทหาร จนจบหลักสูตรแล้ว พี่ชายลูกในภพชาตินั้น ก็ได้รับการแต่งตั้งให้ไปคุมกองทหารที่ ประจำการอยู่ในหัวเมืองเขตชายแดน ที่อยู่ติดกับแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ ซึ่งก็คือแคว้นของพระราชาที่ เกะกะเกเร นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งหัวเมืองเขตชายแดนแห่งนี้เนี่ย ถือเป็นเมืองที่น่าอยู่ เพราะไม่มีโจรผู้ร้าย อีกทั้งทุกๆคนในเมืองล้วนอยู่กันอย่างมีความสุข ต่างมีน้ำจิตน้ำใจและก็มีความขยันขันแข็งกันเป็นอย่างมาก นี่พูดถึงหัวเมืองเขตชายแดนที่ พี่ชายลูกในภพชาตินั้นไปอยู่นะจ๊ะ ซึ่งในช่วงแรกๆที่พี่ชายของลูกในภพชาตินั้น ได้ไปประจำการอยู่ที่เขตของเมืองชายแดนแห่งนี้ การไปมาหาสู่กันระหว่างผู้คนในเมืองหลวง กับผู้คนในเขตหัวเมืองชายแดนแห่งนี้ก็สะดวกสบาย ซึ่งก็เป็นผลทำให้การค้าขายสินค้าต่างๆระหว่างหัวเมือง จึงมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปตามลำดับ แต่ในเวลาต่อมา นั่นช่วงแรกนะจ๊ะ ต่อมาเมื่อแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ ซึ่งก็คือแคว้นของพระราชาที่เกะกะเกเร เริ่มมีปัญหากันภายในแคว้น คือแคว้นกันชนนั้นมีปัญหากันเองภายในแคว้น เพราะมีการเรียกเก็บภาษีกับประชาชนภายในแคว้น อย่างเอารัดเอาเปรียบสุดๆ จึงเป็นผลทำให้เกิดความยากจนข้นแค้นขึ้น แบบแพร่สะพัดไปทั่วทั้งแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ เมื่อพี่ชายลูกในภพชาตินั้นทราบเรื่องว่า แคว้นที่มีพื้นที่อยู่ติดกัน ซึ่งก็คือแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ หรือแคว้นของพระราชา องค์ที่เกะกะเกเร เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นภายในแคว้น พี่ชายลูกจึงเพิ่มความระมัดระวังในการนำทีมลูกน้อง ออกตรวจตราพื้นที่ตามจุดต่างๆดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ชาวบ้าน นี่ก็รับผิดชอบ งานนี่นะจ๊ะ แต่ด้วยความยากจนข้นแค้นของคนในแคว้นกันชน ฝั่งทิศใต้ หรือแคว้นของพระราชาที่เกะกะเกเร เริ่มหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้มีพวกขโมยขโจร ออกมาขโมย อาละวาดปล้น ฆ่าพวกชาวบ้านเป็นจำนวนมาก นี่นะจ๊ะ โจรชุมยิ่งกว่ายุง ซึ่งในตอนแรกๆพวกโจรเหล่านี้ก็ออกมาอาละวาด อยู่แต่ในเขตพื้นที่ของแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ ของแคว้นของตนเองเท่านั้น แต่ในเวลาต่อมานี่สิ พวกโจรเหล่านั้นก็เริ่มเหิมเกริม และแผ่ขยายอาณาเขตในการปล้นชิงทรัพย์ ด้วยการแอบมาดักปล้นขบวนสินค้า ของพ่อค้าที่เดินทางไปค้าขายสินค้า ระหว่างแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ กับแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช ข้ามแดนกัน ตามทันไหมจ๊ะ ด้วยเหตุนี้เอง ทางส่วนกลางจึงได้มีคำสั่ง ส่งตรงมาถึงพี่ชายลูก ให้เข้มงวดในการจัดเวรยามทหาร เพื่อช่วยดูแลและคุ้มกันความปลอดภัยกับพวกชาวบ้าน และพ่อค้าที่อยู่ในเขตแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวชอย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากเขตหัวเมืองชายแดน ที่พี่ชายลูกดูแลอยู่นั้น มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่เป็นอย่างมาก จึงทำให้พี่ชายลูกในภพชาตินั้นเนี่ย ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย จึงทำให้ในเวลาต่อมา พวกโจรจากแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ เริ่มเหิมเกริมหนักข้อยิ่งขึ้น โดยข้ามเขตเข้ามาปล้นสะดมชิงทรัพย์ พวกชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ในเขตหัวเมืองชายแดนที่พี่ชายของลูกในภพชาตินั้น ดูแลอยู่ เมื่อปล้นจนสาแก่ใจแล้ว โจรกลุ่มนี้ก็พากันหนีกลับไปยังแคว้นของตน คือแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้นะจ๊ะ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เนี่ย จึงทำให้พี่ชายของลูกในภพชาตินั้น รู้สึกโกรธ และเจ็บใจเป็นอย่างมาก ที่เขาไม่สามารถจับกุมตัวพวกโจรกลุ่มนี้มาลงโทษได้ เพราะพื้นที่มันกว้างไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึง จนเมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง พวกโจรก็หาโอกาสเข้ามาปล้นชิงทรัพย์พวกชาวบ้านอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากพวกชาวบ้านได้ขัดขืน และต่อสู้กับพวกโจรกลุ่มนี้ ครั้งแรกๆก็ไม่ได้ต่อสู้ก็ ให้ยึดเอาทรัพย์ไปนะจ๊ะ คราวนี้ขัดขืนแล้วเพราะมันเยอะเหลือเกิน จึงทำให้พวกโจรได้ฆ่าพวกชาวบ้านไปบางส่วน อีกทั้งยังจับพวกผู้หญิงกลับไปเป็นตัวประกันอีกด้วย ด้วยความที่พวกโจรได้ฆ่าพวกชาวบ้านและจับผู้หญิงไปด้วยนี้เอง จึงยิ่งทำให้พี่ชายของลูกในภพชาตินั้น รู้สึกโกรธแค้นและก็รีบนำกองกำลังของตัวเองออกตามล่า จับกุมตัวพวกโจรกลุ่มนี้ แต่ความที่โจรกลุ่มนี้เนี่ยมีความประมาทชะล่าใจ แล้วก็ได้จับเอาพวกผู้หญิงไปด้วยนี่เอง จึงทำให้พวกโจรกลุ่มนี้เดินทางได้ช้าลงกว่าทุกๆครั้ง แล้วก็เป็นผลทำให้พี่ชายของลูกในภพชาตินั้นเนี่ย สามารถไล่ตามจับพวกโจรกลุ่มนี้ได้ทัน เมื่อพี่ชายลูกจับพวกโจรกลุ่มนี้ได้แล้ว พี่ชายลูกก็รีบนำตัวโจรเหล่านั้น มาทรมานด้วยวิธีการต่างๆนี่ให้สะใจนี่นะ เช่น เอาไม้ฟาดไปที่ศีรษะบ้าง เอาไม้ฟาดไปที่ลำตัวบ้าง หรือไม่ก็จับกดน้ำ บ้างเป็นต้นนะจ๊ะหลากหลาย เพื่อให้พวกโจรสารภาพออกมาว่าเป็นใคร มาจากไหน ซึ่งกว่าที่พวกโจรกลุ่มนี้จะยอมปริปากบอกพี่ชายลูกในภพชาตินั้น พวกโจรก็ถูกพี่ชายลูกในภพชาตินั้นทรมานตายคามือคาเท้าคาที่ไปหลายคน ซึ่งในช่วงที่พี่ชายลูกในภพชาตินั้น ทำการสอบปากคำพวกโจรกลุ่มนี้ เพื่อบอกความลับออกมานั้น พี่ชายลูกในภพชาตินั้นจะใช้วิธีการ จับพวกโจรแต่ละคนเนี่ย มามัดไว้กับตอไม้แต่ละต้น ที่ปักเรียงกันไว้เป็นวงกลม โดยจัดให้พวกโจร หันหน้าเข้าหากัน และเห็นหน้ากันได้ทั้งหมด จากนั้นก็ใช้วิธีการ เชือดเป็ดให้ลิงดู โดยการทรมานพวกโจรทีละคน ด้วยวิธีการต่างๆตามที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น เช่นเอาไม้ฟาดไปที่ศีรษะบ้าง เอาไม้ฟาดไปที่ลำตัวบ้าง หรือไม่ก็จับกดน้ำบ้างเป็นต้น เพื่อให้พวกโจรที่เหลือเกิดความรู้สึกหวาดกลัวและยอมสารภาพออกมาในที่สุด ตามทันกันไหมจ๊ะ ซึ่งวิธีการที่พี่ชายลูกในภพชาตินั้น ใช้กับพวกโจรกลุ่มนี้ก็ได้เป็นผล เป็นอย่างดีสิด้วย ได้ผลดีทำอย่างนั้นนะ เพราะ พวกโจรที่เหลือรอดต่างก็กลัวตายและก็ยอมสารภาพออกมาว่า พวกตนเป็นทหารของแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ ซึ่งก็คือแคว้นของพระราชาที่เกกาเกเร ที่ปลอมตัวเป็นโจรเพื่อเข้ามาปล้นสะดมชิงทรัพย์พวกชาวบ้าน คือมีทั้งโจรจริงแล้วก็โจรสวมรอย โจรสวมรอยคือทหารปลอมมาเป็นโจรถือโอกาสปล้นมาด้วย เมื่อพี่ชายลูกได้พบชาตินั้นได้รู้ข้อมูลที่แท้จริง จากพวกโจรแล้ว ก็ยิ่งทำให้พี่ชายลูกได้พบชาตินั้น ปรี๊ดแตกอ่ารู้สึกปรี๊ดแตกเนาะ และรู้สึกโกรธแค้นหนักมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีก ที่แคว้นเพื่อนบ้าน คิดไม่ซื่อ แล้วก็ใช้วิธีการนั้นสกปรกถึงขนาดนี้ หลังจากนั้นพี่ช้างลูกก็ได้แจ้งข่าวนี้ไปบอกทางเมืองหลวง ซึ่งทางเมืองหลวงเองก็ได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้มาจากหลายหลายพื้นที่เหมือนกันว่า มีพวกทหาร อีกแคว้นหนึ่งปลอมตัวเป็นโจรเนี่ย เข้ามาปล้นสะดมชิงทรัพย์พวกชาวบ้านในเขตแคว้น ของพระราชาองค์ที่ออกบวช ด้วยเหตุนี้เองทางแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช จึงได้ ช่วยกันสันนิษฐานด้วยจ้ะ
จัดกำลังพิเศษ
<laughs>
จัดกำลังพิเศษ
ยังไม่ถึงขั้นนั้น ส่งคณะทูตก่อน ไปเจรจาตกลงกับทางแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ แต่การเจรจากลับไม่เป็นผล นี่นี่เนาะ พูดดีๆไม่ค่อยชอบ เพราะแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้กลับปฏิเสธ และก็ไม่ยอมรับผิดชอบเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อการเจรจาไม่เป็นผลเช่นนี้ จึงทำให้สถานการณ์และความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นทั้งสอง กลับบานปลายและก็ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ความขัดแย้งก็ได้บานปลายจนกลายเป็นสงครามระหว่างแคว้น ซึ่งพี่ชายลูกในภพชาตินั้นก็ได้รับคำสั่งให้นำกองกำลังทหารในปกครองตัวเอง ออกไปร่วมรบเป็นกองทัพหน้า ในการบุกไปโจมตีเมืองหน้าด่าน
โอ้
พร้อมๆกับกองกำลังทหารจากเขตหัวเมืองชายแดนอีกหลายกองพัน
เออ
ที่ได้เดินทัพไปล้อมเมืองหน้าด่านของแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ หรือแคว้นของพระราชาเกกะเกเลเนี่ยเอาไว้นะจ๊ะ
โอ้
จากนั้นกองทัพหน้าของแคว้นพระราชาองค์ที่ออกบวชทั้งหมด ก็ได้กรีธาทัพบุกโจมตีกองกำลังทหารของฝ่ายตรงกันข้าม
ไง
ด้วยความที่พี่ชายของลูกในภพชาตินั้นเนี่ย ได้พก ความแค้น พกความแค้นที่เก็บสะสมมาเต็มกระเป๋า
เออ
เพราะก่อนหน้านี้พวกทหารของแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ หรือแคว้นของพระราชาองค์ที่เกะกะเกเร ได้ปลอมตัวเป็นโจรเข้ามาปล้นสะดมชิงทรัพย์และฆ่าพวกชาวบ้าน ที่พี่ชายลูกดูแลอยู่ เป็นทุนเดิมกันอยู่แล้วนะจ๊ะด้วยเหตุนี้จึงทำให้พี่ชายลูกในภพชาตินั้น ก็ได้ฆ่าพวกทหารของฝ่ายตรงข้ามตายไปหลายคน โดยการฟันบ้างแทงบ้างเป็นต้นนะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นนี่สิ ในเวลาที่ทหารฝ่ายตรงข้ามคนใด ชะตาถึงฆาต
อ่า
คือถูกพี่ชายลูกในภพชาตินั้นฆ่าตาย พี่ชายลูกก็จะนำศพของทหารฝ่ายตรงข้ามคนนั้นมาตัดหัว
เออ
เพื่อความสะใจ
โอ้
เหมือนกับเป็นการล้างแค้นให้สาสมกับความ เลวะ
เลว เลว
อ๋อจ้าจ้าจ้า โอเคโอเค
ครับผม
ที่พวกทหารฝ่ายตรงข้ามได้ทำเอาไว้
อ่า
ซึ่งในตอนนั้นกองกำลังทหารของเมืองหน้าด่านของแคว้นกันชนฝั่งทิศใต้ ก็ได้แพ้แพ้ต่อกองทัพของแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวชอย่างหมดรูป หรือพูดง่ายๆว่าพ่ายแพ้อย่างยับเยิน โดยเหตุนี้เองจึงทำให้กองกำลังทหารฝ่ายตรงข้ามที่เหลือรอด ไม่กล้าที่จะออกมานอกกำแพงเมือง ตามทันเปล่าจ๊ะ
อ่า
อันนี้เป็นเมืองหน้าด่านของแคว้นกันชนนะ
ครับผม
ส่งทหารออกมาก็
ครับ
แพ้
จับอยู่
ยับเยินนี่นะ เมื่อพี่ช้างลูกได้พบชาตินั้น กับเพื่อนทหารหลายๆคนเนี่ยได้เห็นศพของพวกทหาร ฝ่ายตรงข้ามที่นอนตายกันเป็นเบื่อ พี่ช้างลูกและเพื่อนๆจึงระบายความแค้น โดยการนำศพทหารเหล่านั้นมาตัดหัวแล้วก็เสียบกับท่อนไม้
เออ
เพื่อเอาไปยกชูท้าทาย ทหารฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ภายในกำแพงเมือง ให้ออกมาสู้รบกัน
เออ
เพราะในกำแพงเมืองนั้นทหารไม่ออกมาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เลยต้องใช้วิธีการอย่างนี้นี่นะ
โอ้
นี่เนาะ เนี่ยโหดโฉดเหี้ยมมือ และจากจุดนี้แหละ จึงทำให้มีนายทหารคนหนึ่ง ที่กำลังยกยกอย่างนี้นะจ๊ะ เกิดปิ๊งไอเดีย ที่จะทำให้ข้าศึกยอมแพ้อย่างรวดเร็ว ส่วนไอเดียที่ว่าจะเป็นยังไง และบทสรุปของวิบากกรรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรด้วย ต้องติดตามกันใน episode สาม หรือตอนที่สาม
ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี The only one. The only one channel.